โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาวิธีการทำภาพหน้าปกให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับให้แสดงผลในคลังรูปภาพบน iPad หรือว่า iPhone ของเรานะครับให้เป็นภาพหน้าปกแบบนี้เลยนะครับให้กับคลิปที่เรา Export มาจากตัวแอป lumafusion นะครับซึ่งโดยปกติในเวลาที่เราบันทึก คลิปวิดีโอมาจากแอป lumafusion นะครับโดยทั่วๆไปนะครับการแสดงผลของคลิปวิดีโอก็จะเป็นแบบปกติเลยนะครับแบบนี้จะไม่มีภาพหน้าปกอะไรนะครับก็จะเห็นเป็นรายละเอียดในคลิปวิดีโอเลยนะครับซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นในกรณีสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบความเรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามอะไรประมาณนี้ครับก็เอาวิธีนี้มาแชร์ให้กับคนที่กำลังสนใจนะครับโอเคครับเราไปดูกันในแอป lumafusion เลยครับว่าทำยังไงนะครับ ก็สมมุติว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์งานที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะทำการ Export ออกไปเก็บไว้ในคลังรูปภาพนะครับเราจะทำการใส่ภาพหน้าปกให้กับคลิปนี้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะทำภาพหน้าปกนี่นะครับฝังเข้าไปอยู่ในไฟล์เดียวกับคลิปวิดีโอของเราเลยนึกภาพออกใช่ไหมครับทีนี้พอเวลาไปใช้งานปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ชอบภาพหน้าปกแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนเนี่ยในกรณีที่เราอัปโหลดไปแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันถูกฝังเข้าไปในไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้วนั่นเองโอเคครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็มาดูวิธีการทำเลยนะครับว่าการทำภาพหน้าปกโดยฝังเข้าไปในคลิปของเราเลยเนี่ยแล้วก็ให้มันไปแสดง ผลเป็นภาพหน้าปกในคลังรูปภาพของ iPhone หรือ iPad ของเรานะครับทำยังไงในตัวอย่างนี้เนี่ยก็คือผมทำภาพหน้าปกของผมเอาไว้เรียบร้อยแล้วและต้องการจะเอาภาพหน้าปกเนี่ยมาใช้งานนะครับโอเคเราก็ไปนำภาพหน้าปกที่เราจะเอามาใช้งานนะครับนี่ผมก็ลากลงมาเลยภาพหน้าปกอันนี้จะเป็นไฟล์ JPEG นะครับหรือไฟล์ภาพนั่นเองเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมทำภาพหน้าปกเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็เซฟภาพหน้าปกอันนี้เอาไว้ในแอปคลังรูปภาพเรียบร้อยแล้วและทีนี้ผมก็จะดึงมาใช้งานนะครับเพื่อนๆพอนึกภาพออกใช่ไหมครับคราวนี้นะครับเมื่อดึงลงมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวไฟล์รูปภาพที่ดึงลงมาเนี่ยนะครับมันจะมีความยาวอยู่ที่1วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะกินเวลาไป1วินาทีนะครับสำหรับการเล่นคลิปนี้ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปอีก1วินาทีนั่นเองในการแสดงผลของส่วนที่เป็นรูปภาพหน้าปก1วินาทีเนี่ยตรงนี้เราสามารถปรับลดลงมาได้นะครับก็จิ้มเลือกที่ตัวไฟล์รูปภาพอันนี้นะครับแล้วก็แตะตรงลูกศรนะครับด้านซ้ายมือแล้วก็เลื่อนเข้าครับแล้วสังเกตตัวเลขในตัววงเล็บด้านบนนะครับมันก็จะแสดงผลบอกว่าไอตัวไฟล์นี้มีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าใครแบบว่าต้องการแสดงผลแบบแค่แวบเดียวนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีผลเลยเนี่ยก็คือ ให้ปรับลงมาต่ำสุดเลยก็คือ1เฟรมเท่านั้นเองครับลองแตะเล่นดูนะครับ เนี่ยครับแทบจะไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครบอกว่าต้องการตั้งเป็นหน่วงเวลาไว้สักนิดสามารถทำได้ครับ ก็ปรับเลื่อนเอาเลยว่าต้องการให้ส่วนของภาพหน้าปกเนี่ยมันแสดงค้างไว้นานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เท่านี้เองครับในส่วนของการทำภาพหน้าปกให้กับคลิปวิดีโอของเราแบบง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราทำภาพเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการ Export ครับมาที่เครื่องมือ Export นะครับ แล้วก็เลือก Movie จากนั้นก็เลือก Photo นะครับ แล้วก็ทำการ Export คลิปนี้ออกไปได้เลย เมื่อ Export เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ที่คลังรูปภาพของเรานะครับ โดยแสดงผล แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพหน้าปกปรากฏในคลังรูปภาพของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขบอกเวลาว่าคลิปนี้มีความยาวที่เท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็นิดนึงนะครับในส่วนของใครที่ยังไม่ได้ทำภาพหน้าปกนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะทำภาพหน้าปกแบบไหนนะครับ ซึ่งผมก็มีวิธีง่ายๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆในการทำภาพหน้าปกนะครับ เบื้องต้นเลยก็เราใช้รูปภาพนะครับจากในโปรเจกต์ที่เราตัดต่ออยู่นี้แหละครับนำไปทำเป็นภาพหน้าปก ซึ่งผมเองก็ใช้เป็นอยู่ประจำนะครับ ก็คือให้เราเลื่อนเส้น playhead นะครับ เลื่อนไปตรงจุดที่เราต้องการจะนำภาพนั้นมาเป็นภาพหน้าปกของเรานะครับ สมมุติว่าผมต้องการตำแหน่งนี้ภาพนี้ไปเป็นภาพหน้าปกเลย ก็มาดูนะครับว่าเราต้องการให้องค์ประกอบที่อยู่ในคลิปของเราเนี่ยติดไปด้วยหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นมันมี lower third ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวไอคอนด้านบนตรงนี้ติดเข้ามาด้วย ถ้าผมอยากให้ 2 อันเนี้ย ติดเข้าไปอยู่ในภาพหน้าปกก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็ง่ายมากๆครับ ให้ดูว่าข้อความหรือโลโก้อันนี้มันอยู่ที่ layer ไหนนะครับ ก็ให้ไปปิดตาที่ layer นั้นนะครับ ตัวอย่างอันนี้ของผมจะอยู่ใน layer ที่ด้านบนสุดเลย แล้วก็ layer ถัดลงมานะครับ ปิดตาเท่านั้นเองครับ ก็จะถูกเอาออกไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของโลโก้แล้วก็ข้อความที่เราไม่ต้องการนะครับ คราวนี้เราก็มาทำการบันทึกภาพหน้าจอในเฟรมนี้นะครับ ออกไปเป็นภาพหน้าปกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เรามาที่เครื่องมือส่งออกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเมนู snapshot ตรงนี้ครับ เท่านี้เองครับ ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เรา snap ไปเนี่ย มันก็จะบันทึกไปเฉพาะหน้าจอที่แสดงผลก็คือขนาด 16:9 ตามขนาดโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ลองเข้าไปเช็คดูที่คลังรูปภาพครับ ก็จะเห็นว่ามีรูปภาพ ที่เราจะเอามาทำเป็นภาพหน้าปกเนี่ยโผล่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เอาภาพนี้นะครับไปจัดการตกแต่งจากแอปอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งให้เป็นภาพหน้าปกตามที่เราต้องการ หรืออย่างที่บอกนะครับ ถ้า เราอยากจะจบภายในแอป lumafusion เลยก็ดูครับ อย่างที่บอกว่าจุดไหนที่เราต้องการที่จะพอมาเป็นภาพหน้าปกได้ โดยที่ใช้องค์ประกอบที่มีอยู่ในโปรเจกต์งานที่เราตัดต่อนี่แหละครับ ให้เป็นองค์ประกอบของรูปภาพเลยนะครับ แล้วก็หรือถ้าเราต้องการจะใส่ข้อความเพิ่มเข้าไปก็สามารถเพิ่มได้จากตรงนี้ครับ มาที่เมนู Title นะครับ แล้วก็สร้างตัวข้อความนะครับ ที่เราจะเอาทำเป็นภาพหน้าปก แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไป จากนั้นก็จัดการปรับแต่งข้อความของเราจากในแอป lumafusion ตรงนี้ได้เลยครับ ปรับขนาดมาเล็กน้อย แล้วก็ปรับองศานะครับ เปลี่ยนสี เลือกตำแหน่งที่จะวาง จากนั้นผมจะใส่ตัว Shadow เข้าไปนะครับ ก็คือตัวเงาให้กับตัวข้อความนะครับ ตรงนี้ก็ปรับขนาดนะครับ แล้วก็ใส่เบลอให้กับเงานิดนึงนะครับ ไม่อยากให้เงามัน ดูแข็งไปนะครับ จากนั้นก็จะปรับองศาของเงาเล็กน้อย สมมุติว่าตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้อันที่ 1 อันที่ 2 ครับผมก็จะทำการ Copy มาเลย แล้วก็เข้าไป เปลี่ยนข้อความ แล้วก็เปลี่ยนไซส์ของข้อความ ลองดูนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับแอป lumafusion ถ้าเรารู้จักเครื่องมือนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งใช้กับงานของเราได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะ Copy เพิ่มขึ้นมา เราก็ลากออกมาแล้วก็ใส่ข้อความนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ อันนี้ ขนาดถ้ามันใหญ่ไปก็ปรับให้เล็กลงครับ แล้วก็จัดองค์ประกอบของตัวข้อความให้มันโอเคที่สุดนะครับ ตามที่เราอยากจะได้นะครับ ถ้าทำขั้นตอนตรงไหนพลาดไปเราก็ใช้วิธีเครื่องหมาย undo นะครับในการย้อนกลับนะครับสมมติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็กลับออกมาที่หน้าไทม์ไลน์แล้วก็เลื่อนเส้น playhead ให้มาอยู่ตรงจุดตำแหน่งที่เราต้องการจะทำเป็นภาพหน้าปกเหมือนเดิมนะครับ ดูตำแหน่งครับ จากนั้นก็ทำขั้นตอนเดิมครับ เลือก snapshot ครับ เท่านี้เราก็จะได้ภาพหน้าปกของคลิปนี้แล้วนะครับ ไปอยู่ในคลังรูปภาพนี่ฮะเรียบร้อย กลับมาที่วิธีเดิมครับ เอาภาพหน้าปกเมื่อสักครู่ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ มาทำเหมือนขั้นตอนแรกที่สอนไปนะครับ แต่ว่าขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถลบทิ้งไปได้เลย เพราะว่าเราสร้างเสร็จเรียบร้อย เราเซฟเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปนำรูปภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราสร้างหน้าปกล่าสุดเลย ลงมาวางไว้ที่ตำแหน่งแรกของโปรเจกต์นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวหน่วงเวลาเนี้ยให้เป็นไปตามที่เราอยากจะกำหนดนะครับ สมมุติว่าผมแค่ 1 เฟรมเท่านั้นพอนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ Export นะครับ เลือก Movie Photo แล้วก็ Export คลิปนี้ไปเก็บไว้ในคลังรูปภาพครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวคลิปวิดีโอนะครับที่เป็น อันนี้ผมไม่ได้เซฟออกมานะครับ เพราะว่าแค่ จะทำเป็นวิธีการให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้ ภาพหน้าปกที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้จากตัวแอป lumafusion นะครับ รวมถึงวิธีการใส่ภาพหน้าปกนั้นเข้าไปในคลิปวิดีโอของเราเป็นการฝังเข้าไปในคลิปวิดีโอเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่คลิปวิดีโอเราเนี่ยถูกเซฟมาเก็บไว้ในคลังรูปภาพบน iPad หรือว่า iPhone ของเราเนี่ยมันก็จะแสดงผลให้เราเห็นเป็นภาพหน้าปกก่อนที่จะเล่นคลิปนั่นเองครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆต่อไปนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ